สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Samkok New Force อีกแล้วนะสำหรับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมาก็นานแล้วนะครับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูเซิร์ฟเวอร์นอก meta ณปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทัวร์ดูสักหน่อยนึงเนาะนานๆครั้งนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าก็อย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นเลยนะครับว่า meta นะปัจจุบันเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนนะครับตัวระดับเทพมาเนี่ยออกไปทั้งหมดแล้วแล้วก็ใช้เป็นตัวระดับเทพเจ้าเนี่ยจนไปถึงที่ระดับสูงกว่าเทพเจ้าแล้วนั่นเองคือจะบอกเลยว่าหลังจากที่ตัวละครเทพมามันหมดตู้ไปแล้วใช่ไหมตัวระดับเทพเจ้ากับตัวที่มันสูงกว่าระดับเทพเจ้าเนี่ยมันเข้าพร้อมกันเลยนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะข้ามระดับเนี่ยไปปั้นเป็นตัวระดับเทพเจ้าได้เลยอย่างเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยตัวระดับเทพเจ้ามันเข้าพร้อมกับตัวที่สูงกว่าระดับเทพเจ้าตัวที่สูงกว่าระดับเทพเจ้าก็คือตัวสีส้มนะครับหรือก็คือไอ้ที่มันเป็นป้ายชื่อสีส้มแบบเนี้ยมันจะมีแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับมันจะทยอยกันเข้าหรือว่ามันอาจจะมีแค่นี้เนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดแค่สี่ตัวที่ระดับสูงกว่าเทพเจ้าแล้วก็ในส่วนของตัวละครที่เขาจะเลือกใส่กันจริงๆเนี่ยเขาจะเลือกใส่นะครับตัวที่สูงกว่าระดับเทพเจ้าถ้ามันมีหกเนี่ยเขาคงจะใส่หกแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะไม่พอเขาก็ต้องใส่ตัวระดับที่เป็นเทพเจ้าเนี่ยมาสองตัวนั่นก็คือในส่วนของซุนหงอคงหรือจะเป็นตัวนี้นะครับนั่นเองเนาะอันนี้คือตัวระดับเทพเจ้าเทพเจ้านะครับสูงกว่าเทพเจ้าคือแบบว่า support เนี่ยตัวที่เขาจะนิยมกันเลยนะครับหลังจากตัวจูกัดเหลียงออกไปนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนจูกัดเหลียงแล้วจริงๆเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นตัวน้องตัวนี้นั่นเองเนาะคุณผู้ชมนี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็สูงกว่าระดับเทพเจ้าตัวนี้ก็สูงกว่าระดับเทพเจ้านะครับตัวนี้ก็สูงกว่าระดับเทพเจ้าเดี๋ยวของที่เขาใส่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอะคือแบบของแน่นจริงนะครับตัวนี้น่าจะเน้น damage โจมตีทั่วไปด้วยเพราะเขาใส่ปลาตัวนี้เนาะนี่นะครับโอ้โหทำไมเขาเหมือน จี เอ็ม เลยวะคือแบบของแน่นปากเลยวะคุณผู้ชมนี่นะครับให้มี skill แฝงด้วยเหรออันนี้คือ skill แฝงนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับตัวที่เป็นระดับเทพเจ้าขึ้นไปเนาะน่าจะมีแค่ตัวระดับเทพเจ้านี่มี skill เสริมเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครพวกนี้มันโกงนะครับมันโกงคือแบบว่าเวลาเข้ามาไม่มียานยุทธก็สามารถเล่นได้นะไม่ต้องปลดก็ได้เนาะแต่อันนี้เขาปลดไว้แน่นปักเลยวะคุณผู้ชมแล้วก็พวกของที่เขาใส่เป็นยังไงบ้างอะที่แบบได้ใช้เยอะๆนะครับเราลองสังเกตไว้ดีกว่านะ สามารถสังเกตไว้ได้เด้อ เขาจะเล่นเป็นตัว damage เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมตัวเนี้ยเขาเล่นเป็นตัวแท้งหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เล่นเป็นตัว damage เนี่ยทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตัว support หนึ่งตัวเนาะ ดูดิ คือแบบเน้นตัว damage แบบเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกตัวของปลาเนี่ยที่เป็นการบวกโจมตีเนี่ยจะได้ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ อืม ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซุนหงอคงนะครับ ดูดิว่าซุนหงอคงเนี่ยมันมีไหมอ่ะซุนหงอคงก็มีนะครับ นี่พลังแฝงคุณผู้ชม อ่ะสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ แน่นตักเลย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ย คนที่เขาเป็นสายเติมจริงๆอ่ะเลิกกันแทบจะทั้งหมดแล้วอ่ะ พลัง สามพัน ล้าน สี่พัน ล้านแบบเนี้ยเขาทิ้ง ไอ ดี ล้างกันแทบจะแบบเยอะมากเนาะ แล้วก็แบบไม่ได้อัปเดตตัวใหม่ๆเลยนะ คือแบบสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยน่าจะเล่นกันได้อยู่ยาวๆนะสำหรับเกมนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ข้ามไปดูอันดับสามบ้าง อันดับสามนะครับ ก็เป็นตัวระดับเทพมารเทพเจ้าอีกแล้วนะคุณผู้ชม นี่นะครับ support นี่ถ้าตัว support ที่จะแทนจูกันเหลียงได้จริงๆอ่ะก็คงจะต้องเป็นน้องตัวนี้เท่านั้นแหละคุณผู้ชม มันก็จะเหมือนกับ เอ็กซ์ samkok เลยนะ อันนี้พูดตรงๆ เพราะว่า เอ็กซ์ samkok เนี่ยมันก็จะมีตัว support ที่เป็นตัวระดับสูงเทพเจ้าหรือสูงกว่าเทพเจ้าเนี่ยเข้ามาปุ๊บมาแทนจูกันเหลียงนะครับ skill มันเหมือนกันไง ดังนั้นเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าจูกันเหลียงร่างเทพเนี่ยมันใช้ได้ยาวๆอยู่แล้ว แล้วก็ตัวที่มันจะมาแทนอีกทีนึงก็คงจะอีกนาน อย่างเช่นตัวที่มันสูงกว่าระดับเทพเจ้าอะไรประมาณนี้ นี่นะครับ อันดับสองเนี่ยเขาน่าจะยังใช้เป็นทีมเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเสียเงินปั้นยันยุทธไปแล้วไง ก็เลยอาจจะต้องเล่นไปก่อนอะไรประมาณนั้นแน่ๆคุณผู้ชมนี่นะครับ อันดับสี่ล่ะ อันดับสี่นะครับ ก็เล่นเป็นตัวระดับเทพเจ้า ตัวระดับสูงกว่าเทพเจ้าเนาะ อันดับห้านะครับ ก็เล่นเป็นตัวระดับเทพเจ้าสูงกว่าเทพเจ้าเหมือนเดิมเลยอ่ะ คือแบบตัวเทพมาเนี่ยจริงๆอ่ะมันสู้คนอื่นยากแล้วถ้าพลังไม่นำกันนะ คือแบบว่าตัวมันค่อนข้างโกงนะครับ แล้ว skill เสริมมันอ่ะค่อนข้างเยอะด้วย คือถึงแม้มันจะเป็นตัวระดับธรรมดาทั่วไปเนี่ย แต่มันมี skill เสริมที่ให้เราได้ค่อนข้างเยอะ อย่างคนนี้เนี่ยก็มี skill เสริมเหมือนกันเห็นไหม แต่อาจจะปลดได้น้อย เพราะว่าไม่ได้ทำยันยุทธใช่ไหม แต่มันก็ได้ปลดสักทีนึงก็ยังดีเนาะ เอ่อ ค่า status มันก็นำกัน ตัวนี้อ่ะมีอะไรบ้าง ตัวนี้เขาปลดได้หนึ่งนะครับ ก็มีการ เอ่อ ได้รับในส่วนของพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเด้อ นี่เห็นไหม เออ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างเก่งหรือไงเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าคนปั้นเยอะจัง เอ๊ะ ทำไมเขาใส่สองตัวได้วะ อ๋อ เขาแปลงร่างนะครับ เดี๋ยวมันจะมีระบบแปลงร่างมาอีกนะคุณผู้ชม ผมก็ลืมบอกไปเนาะ นี่เขาแปลงร่างนะครับ จริงๆตัวที่มันเป็นระดับเทพเจ้า หรือสูงกว่าเทพเจ้าเนี่ย มันจะมีแค่สี่ตัวนะครับ ก็คือหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สาม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อืม เนี่ยมีแค่สี่ แต่ว่าตัวเนี้ยมันแปลงร่างมานะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เฮ้ย ผมลืมบอกเรื่องแปลงร่างไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ปวดหัวเลยนะครับ อันนี้ก็มีแปลงร่างเหมือนกันเนาะ ซึ่งมันน่าจะมีตัวที่เป็น ระดับสูงกว่าเทพเจ้าเนี่ยแค่สามตัวไหมผมก็ลืมดูเดี๋ยวต้องไปดูตู้มันก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูตู้แป๊บนึงก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมเฉยๆว่าเมตาปัจจุบันเขาเล่นเป็นประมาณไหนนะแล้วก็ให้ดูของเนี่ยสักนิดนึงนะครับนานๆทีจะได้ทำคลิปนะดังนั้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันคงจะไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ